ประจำปีคุณไง
เอาวันที่หนึ่งอะไรครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเข้าสู่ช่วงช่วงแห่งการซ้อมแล้ว ครับผมเพราะว่านอกจากงานวันที่หนึ่งเราก็มีอีกหลากหลายงาน ให้ทุกคนได้ติดตามกันในช่วงประมาณพฤศจิกายนถึงธันวาคมช่วงนี้ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมมีหลายงานให้ติดตามอย่างแน่นอนครับ
เออไม่แล้วคือ มีตีไหมเมื่อกี้ถามมีตีไหมปีนี้มีตีตี
ทีมทีมงานอ๋อธีมเหรอครับเท่าที่ผมวางไว้อะผมอยากวางไว้ให้มันเป็น feel hip hop party ครับ แต่ว่าโปสเตอร์ที่ออกมามันก็จะเป็น feel แบบ space นิดนึงแบบเหมือนล้ำๆแบบมีความ beyond มีความแบบอลังการ มีความไซไฟอยู่ในนั้นครับผมก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนมาสนุกกันในงานแล้วกัน
ทำไมอยากจัดเป็นฮิปฮอปปาร์ตี้อะคะ
เพราะผมชอบฮิปฮอปครับ
อ่ะและอ่ะฮิปฮอปแล้วแล้วปาร์ตี้อ่ะ
ก็อ่า อยากให้มันเป็น feel แบบ after party นะครับแบบอยากให้ทุกคนมาจอยมาร่วมสนุกกันอยากให้ทุกคนได้มามีส่วนร่วมมามามี interact กันภายในงานเงี้ยครับผมเราไม่อยากให้มันแบบมีความแบบเป็นคอนเสิร์ตแบ่งระหว่างศิลปินกับผู้ชมมากขนาดนั้นเราอยากให้มาจอยๆร่วมสนุก
แต่ทุกๆปีคือเวลาคุณจัดงานแบบนี้คุณก็จะแบบเตรียมไปยิ่งใหญ่
ก็นิดนึงครับผมแต่ปีนี้เราก็อาจจะอาจจะอาจจะทำให้มันมีความ มีความเข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้น แบบนั้นแล้วกันครับผม
อันนี้
แบบนั้นแล้วกันครับผม
อันนี้อัน
มันมีกิจกรรมนอกจากคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ไหมอย่างปีที่แล้วเรามีเตะบอลอย่างเงี้ยปีนี้เราจะ
ก็ อะไรนะ
มีมากกว่าคอนเสิร์ตไหม
มีอะไรมากกว่า
คิดว่าใหม่ คิดว่าน่าจะมีแค่คอนเสิร์ตครับผมแต่ว่าแบบอาจจะไม่ได้เป็นแบบคอนเสิร์ตจ๋าหรือว่าเป็นโชว์จ๋ามากขนาดนั้นครับผมก็อาจจะมีความมีความ chill มีความเป็น เป็นงาน งาน festival เหรอครับเป็น feel feel นั้น feel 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 นั้นแล้วกันผมก็ไม่รู้จะอธิบายแบบนี้ว่าอะไร แต่ก็อาจจะเป็น feel แบบอยากให้ทุกคนมาจอยกันมากกว่า
ดูเหมือนปีนี้พี่กัฟอยากแบบสนุกมากขึ้นเนาะ
ใช่ครับผมเราเราอยากสนุกนะครับเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นคือในหลายปีที่ผ่านมาเราก็จะจัดทำเป็นแบบรูปแบบโชว์ที่เป็นแบบอาจจะมีแบบแดนเซอร์จริงจังเป็นภาพแบบอลังการขึ้นมาใช้ไฟใช้ เอฟเฟกต์อะไรช่วย แต่ปีนี้เราก็อาจจะแบบ มั้งอาจจะไม่เท่านั้นมั้ง <laughs> เราก็อาจอยากอยากจะให้มันมีความ chill มีความ joy มีความสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นแหละครับคือเราอยากให้ทุกคนมาจอยกันอย่างที่ผมบอก
แต่แบบแบบพอเป็นงานประจำปีทุกครั้งหลายคนก็คาดหวังว่าเออจะได้เห็นเซอร์ไพรส์อะไรจากพี่กลัฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างปีที่แล้วก็คือได้เห็นนักเตะบอล
อื มไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับ
คืออะไร
ใช่
คือมันไม่ต้องคาดหวังอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเตรียมใจมาปล่อยจอยกันไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้ามีจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็เดี๋ยวคงได้เห็นกันเองอย่าเพิ่งคาดหวังกันดีกว่า
อีกหนึ่งอย่างก็คือที่คนแบบว่าเห็นทุกปีก็คือเรื่องแขกรับเชิญปีนี้จะเซอร์ไพรส์ไหม
อ่าแขกรับเชิญ เซอร์ไพรส์ไหมเหรอครับก็ เซอร์ไพรส์มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราก็พยายามจะเอาคนที่เราเคยมีโอกาสได้ร่วมงานหรือว่าเคยมีเคยมีกิจกรรมหรือมีอะไรที่เคย story ร่วมกันอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็อยากจะเชิญเชิญ คนเหล่านี้มาเป็น guest ครับผมเพราะว่าเราอยากจะมี story ร่วมกันเวลาเราเชิญมา
อ่ะอีกอย่างเดี๋ยวเห็นว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวบินมีที่บอกว่ามีบินไปอีกแล้ว
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีบินไปที่ประเทศจีน ครับผมก็จัด fan meeting ที่เมืองฟู่โจว ถูกต้องไหมครับ พูดถูกนะครับฟู่โจวครับผม
ก็บินเยอะนะ
ใช่ครับผมช่วงนี้ก็จะเริ่มกลับมาบินไหมก็เริ่มกลับมาบินบ้าง นิดๆหน่อยๆครับผม
เพราะตอนนี้เหลืออีกสอง สองเดือนจะหมดปีเนี่ย
ใช่ครับ
มีบินอีกไหมคะเพราะหมดบินที่นี่
ก็เดี๋ยวจะมีเอ่อ ปลายปี ใช่ปลายปีครับผมคอนเสิร์ตที่ประเทศญี่ปุ่น อีกครับก็ที่เอ่อมี มีไบรท์แล้วก็มีพี่ก๊อฟด้วย
อ๋อแล้วก็ปีนี้จำจะไม่ได้เขาดาวน์ที่ประเทศไทย
แล้วก็มีผม ใช่ไปเขาน์ดาวน์ที่นู่นครับผมเขาน์ดาวน์ที่ญี่ปุ่น
เออ
ใช่ครับ
มีมีแผนไหมคะว่าอยากไปเขาดาวน์แบบไหนอะไรเงี้ย
อ่าผมว่าน่าจะอยู่บนเวทีตอนนั้นครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเล่นเล่นเขาน์ดาวน์เล่นข้ามคืนที่ญี่ปุ่นเลย
พอนอกจากก็คือก็คือจะบินกลับไทยก็คือหลังครบปีไปแล้ว
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
คุณจะไปขายแพ็คแพ็คสามอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ คุณจะไปบอยแบนด์เหรอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เชิงแล้วกันแค่รู้สึกสนุกแล้วกันที่แบบได้ได้ร่วมทำงานกับสองคนนี้ครับ
เป็นครั้งแรกที่แบบว่าไปเขาน์ดาวน์แบบว่าต่างประเทศแล้วก็แบบมีคอนเสิร์ตด้วยอย่างนี้เลยป่ะ
อ่าถ้าเขาดาวต่างประเทศครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วครับเพราะว่าปีที่แล้วผมก็ไปเขาดาวญี่ปุ่น
เออ
<laughs> เหมือนกันแต่แค่อาจจะไปในฐานะแบบ เป็นนักท่องเที่ยว
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ไปเขาดาวในฐานะที่แบบเออเป็นศิลปินอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
สนุกมากขึ้นเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวยังไงอะ
ไปด้วยครับ
อ๋อปีนี้
มั้งครับ
แล้วป้า
<laughs> ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์แต่ว่าเห็นอยู่ว่าเขามีเกริ่นๆว่าแบบเอออยากจะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นด้วย ครับ
อย่างปีนี้คือมันจบปีด้วยการที่แบบเราไปแบบทัวร์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยปีหน้าแพลนปีหน้าค่ะ
ไม่ชัวร์เลยครับรอติดตามแล้วครับไม่รู้ว่าปีหน้า เขายังจะให้ไปอยู่หรือเปล่า
ทำไมล่ะพี่ก็ถามว่าทำไมล่ะ พี่ก็ถามทำไมล่ะ
ไม่อยากเปลี่ยนบรรยากาศเงี้ยครับเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่ว่าแกก็แทบจะอยู่เมืองไทยน้อยมาก
ใช่ครับผมแต่ว่าเอาจริงๆในช่วงปีนี้ก็ได้อยู่เยอะมากขึ้นแล้วกันเยอะเยอะกว่าปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วคือแบบแทบแทบไม่ค่อยได้อยู่ประเทศไทยเลย
บ่อยนี่ต้องรักษาสุขภาพอะไรไหมคะเพราะว่าบินบ่อยมากเลยเออ
รักษาสุขภาพ กินอาหารมีประโยชน์ครับ แล้วก็กลับไปฟัดน้องแมวเยอะๆเป็นการ
อ๋อ
recovery
เออ
ร่างกายครับ
แต่ลูกแต่ลูกลืมหน้าไปแล้วนะ
เออ
อ่าใช่แต่ว่าแต่ว่าช่วงช่วงนี้น่าจะจำได้ได้บ่อยเพราะน่าจะได้เจอบ่อยช่วงนี้ไม่ได้บินเนี่ยครับ
เออลูกลืมหน้าคุณไปแล้วนะ
เจอที่ห้องบ่อยเจอทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขาลืมหน้าเราเราทำยังไงช่วงที่เราหายไปนาน
ลืมหน้าแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาเคยลืมหรือเปล่าเขาอาจจะเขาอาจจะไม่รู้ว่าผมไม่อยู่ด้วย อาจจะแบบบางทีแบบผมหายไปสามสี่วันเขาอาจจะแบบไม่ได้สนใจผมเลยว่าแบบเฮ้ยไอ้มนุษย์คนนี้หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆนี่คืออันนี้คืออะไรน้อยใจ
ไม่ได้น้อยไม่น้อยใจแค่แค่เข้าใจนิสัยแมวแล้วกันเข้าใจ ครับ
โอเคค่ะ